เอาละฮะกราบสวัสดีคนดูทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ ดูสิเนี่ยชุดแต่ละชุดกี่เพชรครับนี่ไอดีสำรองผมนะครับยังว่าไอดีสำรองผมนะดูดิชุดแต่ละชุดคือกี่เพชรเพิ่งเข้ามา login นะไม่ได้ login ประมาณ เจ็ดแปดวันนะรหัสรองของผมเนี่ยทุกคนดู คือตอนนี้ผมสุ่มส่วนลดคือไม่ได้อัดไว้จริงๆนะนี่ ซื้อเจ้าคิดสั้นวันนี้ไปลุ้นชุดก็ได้นะจะซื้อชุดนี้ก็ได้นะ โอ้โหคือหนึ่งเพชรนะเอาสั้นๆของที่อยากได้นี่มีท่าเต้นอะไรด้วยแต่ว่าเอา ชุด BTS ดีกว่าครับนี่โอ้โหราคาหนึ่งเพชรเท่านั้นจาก หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเหลือเพียงแค่หนึ่งเพชรโอ้โหโคตรจะคุ้มนี่นะครับเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็กด login ไปก่อนรางวัล login นะครับโอ้โหนี่ไม่ได้เล่นเลยนะกิจกรรมแล้วก็หมุนไปกันเลย คือชุดนี้เท่มากนะผมอยากได้ชุดนี้นะความจริงอยากได้ชุดนี้ที่สุดเลยมากดหมุนกันจะได้เท่าไหร่ ยังไม่ใช่เท่าไหร่จะได้ชุดไหนมาทุกคนมาลุ้นด้วยกันเฮ้ยได้อะไร ชุดไหนชุดไหน เอาเฮ้ยได้ได้ชุดนี้เฮ้ย โอ้โห มาเราต้องไปเปิดในคลังแต่งตัวกันนะครับเฮ้ยนี่ ในแพ็กเกจแพ็กเกจอื่นๆนี่นะครับโอ้โหมีเสียงเพลงด้วย นี่เต้นไปด้วยเลยโอ้โห ชุดโคตรเฟี้ยวโคตรจ้าบครับอลังการงานสร้างนี่ โอ้โหดูดิคือเทพนะส่วนเสื้อมันนี่ผมชอบมากๆนี่ เอ้ยหนึ่งเพชรนะครับราคาเพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับผมโอ้โหโชคดีจัดๆเลยทั้งสองควงทั้งชุดโอ้โหทุกคนดูดิ โอ้สุดยอดเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนของแสดงหน้าล็อบบี้ด้วย สวมใส่ skin สกาที่ผมเพิ่งรับมานะเพิ่ง re-rank นะนี่ก็ skin ลูกซองควงที่ผมได้มาฟรีเนาะแล้วก็จะมี skin ไม้เบสบอลด้วยนะครับตัวนี้เป็นรางวัล login นะ นี่โหประมาณนี้เลยนะตัวนี้ skin ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับเป็นรหัสสายฟรีนะนี่ก็แสดงหน้าล็อบบี้ไปเลย เอ็ม โฟร์ นะครับโอ้โหดูดิ สุดอย่างหล่อครับเดี๋ยวลองเข้าไปสุ่มส่วนลดใน ไอ ดี หลักของผมดูนะครับว่าจะได้หนึ่งเพชรเหมือนกับ ไอ ดี รองไหมนี่ตัวนี้ผมกดเอาไว้แล้วนะ นี่สุ่มฟรีนะตอนแรกนะฟรีเลยนะเนี่ย โอ้ขอเถอะนะหนึ่งเพชรออกเถอะ หนึ่งเพชร ออกหน่อยออกก็ดี หกสิบและดู โทเค็นคิดสั้นที่นำไปสุ่มชุด BTS ห้าร้อย เก้าสิบเก้าแต่ตอนนี้ผมมีแค่สองร้อยเพชรนะ เพชรที่เหลือ ช่วงหลังนี้มันเหลือเจ็ดร้อยยี่สิบสี่เพชรนะครับผมเอาไปใส่เลื่อนขั้นนะเมื่อวานก่อนนะที่ขั้นมันเพิ่งมาใหม่ผมก็ใส่เลื่อนไปสี่ร้อยห้าสิบเพชรก็ยังเหลืออยู่สองร้อยเจ็ดสิบสี่เพชรนะโอ้โหเพชรตอนนี้คือน้อยมาก ไม่น่าจะซื้ออะไรได้ละนี่แหละครับรางวัลทั้งหมดก็จะตามนี้ไปเลยมีท่าเต้นนะ มีชุดหุ่นกระป๋องด้วยนะครับนี่ชุดหุ่นกระป๋องตัวนี้ผมก็ซื้อมาจากร้านค้าตัวนี้เลยนะ โอ้โหนี่มีชุดโกโลรอยัลในสมัยก่อนด้วยนะ อือหือนี่มี skin ปืนด้วยเดดไอแล้วก็ทรงควงดีแท็กนะ มีแบบเป็นชื่อด้วยโอ้โห คือแม่งไม่ได้เว้ยทุกคนใน ไอ ดี หลักของผมเนี่ยทำไมมันไม่ได้หนึ่งเพชรบ้างวะ ได้แค่ใน ไอ ดี รองนะครับ โอ้โหชุด BTS ใน ไอ ดี นี้ก็ยังไม่มีสักชุดเลยนะครับนี่สุ่มโทเค็นไปก่อน โอ้มันไม่ได้โทเค็นที่ผมต้องการนี่ที่ผมต้องการคือสีดำนะ อีกแค่อันเดียวนะสีดำนะทุกคนก็จะได้แล้วนะมาดูกันว่าผมจะได้ชุดอะไรใน ไอ ดี หลักนะครับตอนนี้ก็ตัดภาพมายัง ไอ ดี หลักของผมแล้วนะครับมันก็จะมีกิจกรรมเติมเงินทั้งสองกิจกรรมนะครับนี่ กิจกรรมแรกนะครับจะเป็น เติมเงินรับกระทะก็จีนะครับโอ้โหเหมือนกับเป็นภาพสองมิตินะครับมันจะมีชุดด้วยนะแต่ว่าชุดผมขอไม่สุ่มละกันนะ นี่นะครับ กระทะประมาณนี้เลยนะ กระทะไดโนโอ้โหติดใจกันเลยทีเดียวนะซื้อมาตอนนี้ผมก็ได้เติมเพชรมาแล้วนะครับนี่ได้รับเป็นทางด้านของส่วนกระทะแล้วก็จะมีตัวละครด้วยนะครับเคนตะนะ เติมเพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับสำหรับตัวละครนะครับทุกคน นี่ไงครับกิจกรรมประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวขอไป ดูกระทะก่อนนะว่าจะสวยแค่ไหนโอ้โหดูดิ ข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนกับก็จีฟักออกมาจากไข่ส่วนข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกับกินอาหารหรือว่ากินเนื้ออยู่นี่นะครับเติมเงินสะสมก็จะได้รับไปด้วยเลยนะ โอ้รับมาเลย นี่ได้หินแปลงร่างมาด้วยแล้วก็สองร้อยเพชรนะ ผมเติมเงินเกินพันห้าแล้วเพราะว่าผมจะมาเล่น กิจกรรมเลดไนท์นะครับที่กลับมานะปีหนึ่งกลับมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับคือเป็นชุดที่มีคนไปคอมเมนต์ในช่อง จี เอ็ม คือเยอะมากนี่นะครับ นี่นะครับชุดเลดไนท์เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว ชุดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับนี่จะเป็นของผู้หญิงเลยนะ มันจะมีสองแบบเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อเราก็จะได้ทั้งสองเซตเลยนะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มีคูปองลดให้ด้วยนะนี่จะเหลือไปแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ผมเติมเพชรมาเพื่อที่จะซื้อพวกนี้เลยโอเคกด แล้วก็ต้องกดสามเหลี่ยมแล้วก็ไปเปิดในคลังแต่งตัวกันนะครับแล้วก็จะมาเอาชุดผู้หญิงด้วยนะครับนี่กางเกงตัวผู้ชายตัวนี้เลยที่ผมอยากได้ แล้วก็กางเกงผู้หญิงขายาวนะครับที่ผมชอบนะนี่กางเกงตัวนี้เหมือนกันเลยนะ ซื้อในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าผมมีคูปองร้อยนะครับก็จะใช้คูปองลดเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกับชุดผู้ชายนะครับนี่เลยนะ กดลดไปเลยนะครับมัน จะมาวางขายจำหน่ายตั้งแต่วันที่สามเมษายนจนถึงวันที่สามสิบนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับเป็นโอกาสอันดีแล้วที่อยากจะมาซื้อชุดเลดไนท์นะครับส่วนผมก็ได้มาแล้วนะ รูปโปรไฟล์ที่เราได้มาไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันนะครับ โหเลื่อนหาไม่เจอสร้างแม่งผมจะไปดูชุดเลดไนท์นะครับนี่ ชุดก็จะประมาณนี้เลยนะครับของผู้ชายนี่นะครับกางเกงตัวนี้เลยนะที่ผมชอบมากๆเดี๋ยวกดตกลงไปก่อนนะครับขอไป เอาเสื้ออะไรมันมาใส่ให้ดูเท่นะครับ แต่ว่าผมจะมาบอกวิธีการแต่งตัวให้เข้ากับเลดไนท์นะครับนี่มันต้องเป็นกล้ามทองแล้วก็กางเกงนะครับโอ้โหเป็นไง โคตรเฟี้ยวโคตรจ้ามาดูดิเอ้ย แล้วดู ผมถือ ยู เอ็ม พี อยู่นะตอนนี้แต่ว่ามันล่องหนนะครับมันจะบักๆนิดนึงนะไม่รู้เป็นอะไรนี่ แม้กางเกงโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ ส่วนตัวผู้หญิงก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะครับคือ แบบที่ว่ายังไงดีผมก็ไม่อยากจะพูดนะคือตัวผู้หญิงผมไม่ค่อยมีชุดที่จะแต่งเข้ากับเรนไนท์สักเท่าไหร่นะ มาดูกันก่อนนะครับ นี่มาตรงแพ็กเกจนะครับตรงนี้นะ แล่นหาชุดผู้หญิงก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเอ้ยทำไมทำไมไม่มี เรนไนไม่เห็นนะเอาเฮ้ยไม่เห็น อ่านี่ไง คือตัวชุดผู้หญิงก็ไม่ค่อยจะมีชุดนะกล้ามทองของผู้หญิงผมก็ไม่มีนะที่ผู้หญิงนิยมชอบใส่กันนะครับเป็นกล้ามทองของผู้หญิงนะผมไม่มีนะมีแค่แรกนาล็อกนะครับ นี่นะกางเกงมันนะ เดี๋ยวหาเสื้อที่ผมชอบใส่กันดีกว่านะมันจะเป็นเสื้อบอลสีขาวนะครับ น่าจะเข้าอยู่นะนี่นะครับ เป็นไง ผมก็แต่งได้เท่านี้แหละครับเพราะว่าชุดที่ผู้หญิงนิยมกันผมก็ไม่ค่อยที่จะมีนะครับ เป็นไงโอ้โหถือปืนล่องหนอีกแล้วเฮ้ยทำไมมันเกมมันบั๊กจังวะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครผู้ชายก่อนนะครับนี่โอ้โหผู้ชายดูเท่กว่าเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ มาครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับสำหรับเซตกางเกงเรดไนท์ก็จะเป็นประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่เซตดีผมเอาแค่กางเกงมาใส่นะครับเพราะว่ามันสวยแค่กางเกงนะสำหรับผมนะ นี่นะครับเดี๋ยวซื้อเอ็มห้าร้อยมาละกันเกมนี้ กางเกงมันตอนวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับความสวย ส่วนใครที่รอมานานก็อยากจะมีกางเกงตัวนี้ไปใส่ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้รับไปเลยเดี๋ยวมันมีตัวอยู่ข้างหน้าทุกคนยิงก่อนเรียบร้อยล้มหนึ่ง หนึ่งเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนเพื่อนวิ่งออกมาเลยเดี๋ยวเฮ้ยยิงไม่โดนเลยลากขึ้นดิ เดี๋ยวซ้ำก่อนซ้ำก่อนโอ้เพื่อนมันแปลงเป็นลิงจะซูบทุกคน เนี่ยมันไม่ล็อกเป้าเลยโอ้โหเรียบร้อยไปละ เฮ้ยเพื่อนเอาหน่อยเอายืนแบบนี้หัวแตกหนึ่งโอเค เหลือสองคนนะครับล้มไปสองแล้วเพื่อนเราจัดการไปแล้ว โอ้โหมีโคโน่ทุกคน เจาะโคโน่มันก่อน โอ้โหกัน damage ตั้งแปดร้อยต้องเจาะโอเคหมดแล้วโคโน่สับยิงไปเลย อ่ะตัวนี้แหละ ตายไหมเรียบร้อยตายครับผมจัดไปสอง kill นะครับโอ้โหเกมแรกก็นี่นะครับยินเอ็กซ์ไปเลยเกมแรกทีมผมก็ชนะไปเลยนะชื่อผมผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นชื่อล่องหนนะมันเป็นอักษรพิเศษนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาสู่เกมที่สองกันแล้วนะครับเกมนี้น่าจะใส่เป็นฟาร์มาแล้วก็ระเบิดหนึ่งลูกนะครับพอไอ้บอกกับเพื่อนไปไม่รู้ว่าจะซื้อไหมทิ้งเกมมาลอยไปดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่ละ นี่นะครับให้ดูกันหลายๆรอบเลยนะ เผื่อบางคนอยากจะรู้ว่ามันสวยแบบไหนนะครับนี่ใส่กันแล้วเท่ป่ะสำหรับผมคือเท่นะผมเห็น บางคนก็เอามาแต่งแบบนี้นะครับผมถูกใจมากเลยนะผมก็เลยมาซื้อกางเกงตัวนี้นะครับ มาได้เป็นทางด้านของโปจินกมานะครับ กระโดดไปก่อนกระโดดคือผมจะกระโดดเด้งยางไปขึ้นหลังคาบ้านนี้นะครับ นี่ คือมันมุมดีมากเว้ยแต่ว่าจะออกไปโล่งๆนะครับนี่ผมจะโชว์ให้ดูถึงความดีของมุมนี้ยิงไปก่อนเจ็บไปดิ เดี๋ยวมันมีตัวเอานั่งนิ่งๆหัวแตกหัวแตกเดี๋ยวผมจะมาซ้ำให้เพื่อนก่อนนะครับเพื่อนยิงไว้ นี่นี่นี่ประมาณรัวสองเป็นไงล่ะพอดี damage ได้ยังเยอะ มันมีตัวอยู่บนบ้านด้วยครับอีกประมาณสามตัวเลยนะ ตัวนึงน่าจะวิ่งลงมาแล้วเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับ เราใจร้อนไม่ได้นะถ้าเราวิ่งไปโล่งๆนี่คือดูนะครับไม่มี air wall ไม่มีโคโน่ไม่มี skill อะไรกันได้นะครับ เราต้องรอจังหวะดีๆนะครับเชื่อผมนะผมมีเทคนิค มีเทคนิคอะไรบางอย่างนี่ เราก็แค่ต้องรอให้เขาโผล่มาแค่นั้นเทคนิคของผมนี่นะค่อยๆตอดไปนะ แล้วเลือดเขาเขาแบบก็จะค่อยๆกันลดทีละน้อยโอ้โหจะกระโดดไปหลังคาไม่ไม่ถึงเลือดลดเลย มาวิ่งมาอย่างนี้เดี๋ยวยิงก่อน เอาล้มซ้ำเลยซ้ำให้เพื่อนก่อน โอ้ซ้ำไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเอาวิ่งมาแบบนี้ตายหมดแน่ๆตายหมดกด skill ลิงไปซ้ำนี่เอาเรียบร้อยจัดไปสองคนครับผมโอ้โหรอบนี้ก็ฆ่าไปสองอีกแล้วนะครับนี่ยืนแอค ยืนแอคอีกแล้วนะครับผมนี่มันขี้แอคจริงๆนะโอ้โห เป็นไงต้องโชว์กางเกงนะครับเรามาเพื่อรีวิวกางเกงตัวนี้เลยนะเราก็ต้องแอคให้เต็มที่แอคให้สุดเลยนะครับ รอบนี้ได้หอดูดาวมา โอเคผมรู้แล้วว่าจะเล่นยังไงหอดูดาวคือสูตรนี้ใช้ได้ทุกเกมนะครับใน ซี วี ซี จัดอันดับนะแต่ว่าต้องเอาระเบิดไปด้วยนะครับแล้วก็มี ปืนซาร์ด้วยนะผมจะเลือกเป็นซองควงแล้วกัน มาดูแล้วกันเทคนิคอีกอันนึงที่ผมจะมาให้ทุกคนดูนะครับคือโกงมากๆเว้ยเทคนิคนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ว่าผมทำไงเราวิ่งมาตรงนี้ก่อนเลยแต่ว่าเราอย่าวิ่งไปตรงๆนะครับเราต้องเตรียมระเบิดมาแบบนี้นะ มันอาจจะมีคนดักเราอยู่ข้างหน้านะครับผมเคยโดนดักนะนี่โอเคไม่มีทางสะดวกนะครับโอ้โหดูดิเสียงวิ่งเต็มเลยทุกคน แต่ว่ามันจะมีทางขึ้นนี้ได้นะครับที่เราจะสามารถอ้อมหลังศัตรูได้ตอนนี้วงยังไม่บีบโอเคเสร็จผมแน่ไอ้พวกที่เหลือมา
First blood.
และเหมือนจะมีจุดโมโคแล้วครับผมเห็นแล้วนะครับจุดโมโคจะไงเอาเฮ้ยแอบไม่มีล้มหนึ่งล้มไปดีเอาไม่รู้เรื่องอะไรคนนี้ล้มไปอีกหนึ่ง เฮ้ยไม่ตายเอายังไงหัวเต็มเต็มโอ้โห
Triple kill.
เหลือนิดเดียวเองนะครับเอ้าตายเอาเหรอไวจังยืนแอกแล้วก็เห็นไหมทุกคน คือโคตรง่ายเทคนิคนี้ ทั้งโคตรง่ายแล้วก็โคตรโกงวิ่งมาโคตรเร็วศัตรูยังไม่รู้เลยนะว่าผมวิ่งมานะครับ คือแบบเขาสู้กับทีมเราไงแล้วเราก็ใส่จังหวะนั้นนะครับคือเป็นจังหวะที่ดีมาก แล้วเมื่อกี้นี้ก็แบบผมเก็บสามเลยนะ โอ้โหอย่างตึงครับโอ้ ทุกคนก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีระเบิดนะครับเพื่อซิกตรงที่ผมโยนไปนะผมเคยโดนดักนะครับ รอบนี้ได้เป็นทางด้านของด่านต้นซากุระมาโอ รู้สึกว่ามันมืดๆต้องเพิ่มแสงนะครับนี่จะได้มองเห็นคนนะครับ ด่านนี้มันน่าจะมีคนมานะ เอามีตัวมันมีตัวอยู่ข้างล่างบ้านเราอ่ะทุกคน ซองซาร์ดด้วยนะไหนตัวนั้นเดี๋ยวขอดักก่อนนะเนี่ยมันใช้ซองซาร์ดด้วยนะ โอ้ยยังไงโอ้ไปแล้วทุกคนไม่อยู่แล้ว จูต่อตายแน่โอ้อันตรายครับเดี๋ยวดักตรงนี้แล้วกันโอ้โหนั่นไงตัวซองซาร์ดเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะข้างหน้าผมมันก็มีตัวผู้หญิงที่มันใส่ เอ็ม พี ด้วยนะผมเห็นนะ โอเคเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันเอาอยู่บนบ้านขอบคุณเพื่อนเปิดจุดโมโคแล้วเอาแบบนี้ไม่รอดโดนเต็มๆสองนัด เป็นไงนี่ไงตัวซองซ้ายตัวนี้โอเคซ้ำเลยแล้วกันเก็บของแบบนั่นไงโอ้โหตัวที่มันใส่ เอ็ม พี สี่สิบนะผมบอกแล้ว ตาผมดี อยู่ไหนเอาเพื่อนวิ่งไปแบบนั้นเพื่อนน่าจะโดนยิงนะนั่นไงผมว่าละ เดี๋ยวขอพันยาก่อนนะครับเลือดไม่เต็มคือมันอันตรายมาก โอเคตอนนี้เรื่องจำนวนทีมผมได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวกด skill ก่อนเอาเพื่อนโดนโอ้โหเพื่อนสู้มันไม่ได้เลยวะ โอเคเดี๋ยวช่วย snap ใช้เราจะใช้ที่ snap นะครับโอ้โหเจ็บไปดิ โอเควิ่งไปเลยนะจังหวะนี้แหละ โดดยิงไปตายโอ้โหเพื่อนสู้ไม่ทันนะโอ้โหต้องขอโทษด้วยนะเนี่ยเปิดไมค์ด้วยนะครับ สู้เพื่อนไม่ทันจริงๆโอเคเลยอีกตัวเดียวนะผมจะวิ่งไปเลยนะ เพื่อนเก็บได้ไหม เอาอยู่ไหมเอาเรียบร้อยตายระเบิดเพื่อนเรานะครับผมผมก็เป็นฝ่ายบูย่ามานั่นเองนะครับ ก็สำหรับการรีวิวกางเกงเลนไนท์นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับจบไปด้วยสกอร์สวยๆกันเลยนะครับทุกคน โอ้โหเมื่อกี้ผมรีวิวใน ซี วี สี่ ธรรมดานะครับ แล้วมันก็จะมีชุด BTS ด้วยนะที่ผมยังไม่ได้บอกทุกคนว่าผมได้รับมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าผมได้ชุดไหน ผมก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ BTS สักเท่าไหร่นะครับ รู้แค่มันเป็นกิจกรรมใน Free Fire ผมไม่ค่อยได้ดูนะพวก BTS เนี่ย ผมได้ทางด้านของเซตสีฟ้ามาเดี๋ยวให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมได้เซตนี้มาแล้วก็มีเสียงเพลงด้วยถ้าเต้นมันเหมือนกับทุกชุดเลยนะนี่ โอ้โหเต้นอึบอึบมายังไง มีหัวใจมาด้วย โอ้กระโดดเลยโอ้โหกระโดดตีหัวใจเลยนะนี่ เซตนี้คือผมชอบส่วนของทรงผมนะคือเท่นะ เนี่ยครับผมไปหมุนมานะใช้โทเค็นไปทั้งหมดเลยโอ้โห คือเก็บโทเค็นนานมากกว่าจะได้นะนี่ผมได้เซตที่มันเขียนว่ามีแล้วอะแต่ว่าผมก็อยากได้เซตนี้มากกว่านะคือเสื้อมันติดไฟนะครับไม่ใช่เสื้อดิมันเป็น สักอะมันเป็นเหมือนกับไฟอยู่อะตรงไหล่โอ้โหคือเท่มากแต่ว่า ได้ส่วนไหนผมก็ต้องยอมรับอะไรครับดีก็ไม่ได้เออ มาแล้วมันก็จะมีรางวัลข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดกล่อง skin ปืนที่ผมได้รับมานะครับไม่รู้ว่าจะได้ถาวรกี่ skin นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะ เสียงมันแจ้งไปโอเคบอกลงก่อนโอเคผมมีแล้วนะ นี่ยัง skin นี้ skin ปืนนี้นะไม่รู้ว่าซื้ออะไร เปิดสามกล่องได้ไหมได้ไหมได้ไม่ได้อะไรเจ็ดวันสามวันโอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะมาทำอะไรอยากได้ถาวรเนี่ย เอ ยู จี มีหมดแล้วกล่องนี้ขอ เอ็ม ห้าร้อยแล้วกัน เอ็ม ห้าร้อยยังไม่มี skin ที่บวก stack โอ้โหไม่ได้ครับได้ Woodpecker เอามาทำอะไรเนี่ยไม่ได้ใส่ มีหมดแล้ว อันนี้ไม่ขอเปิดกัน เอ็ม หกสิบ สามกล่องเปิดเถอะขอเถอะ ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ว่ะ เอช วี ดี มีหมดแล้วนะครับ กล่องไหนอีก พี เก้าสิบ มีแล้ว เอ็ม พี มีแล้วนะครับ เฮ้ยเนี่ยกล่อง เอ็ม โฟร์ สีเขียวยังไม่มีนะครับ ขอเถอะกระบอกหนึ่งถาวรเถอะนะโมนะ โอ้โหเรียบร้อยเม้งไม่ได้อะไรเลยโอ้ได้แค่แบบทดลองอ่ะไม่ได้เอามาใช้เลย แป๊บเดียวก็หมดแล้วโอ้โหได้เป็นเศร้าหรือว่าทดลองมานะครับโอ้ ไม่ได้ถาวรนะ โอเคกล่องก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอาไว้ประมาณนี้กันนะฮะทุกคน